รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่คุณจะไม่ใช้ชีวิต กับความรู้สึกผิด ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณทำอะไรแบบไหนแล้วถ้าคุณไม่ได้ทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน ฉันจะบอกคุณว่าการดำเนินชีวิตของคุณกับพระเจ้าจะไม่พัฒนาเลยจนกว่าคุณจะเรียนรู้ ที่จะเป็นตัวของตัวเอง คุณอาจจะบอกว่าฉันไม่อยากเป็นตัวเองเลยงั้นก็แย่หน่อยนะ คุณก็คือคุณคุณติดอยู่กับตัวเอง ฉะนั้นคุณควรมีสันติสุขกับเท้าใหญ่ๆของคุณหรือต้นขาของคุณที่มันใหญ่เกินไปหรือกับอะไรก็ตามที่คุณไม่ชอบ อาเมนไหม ฉันอยากจะไว้ผมยาวๆเป็นลอนสวยๆคือฉัน แต่ก็ทำไม่ได้ฉันไม่เคยไว้ผมยาวเลยผมของฉันมันไม่ได้ บางนะแต่เส้นมันเล็กเล็กเหมือนผมเด็ก การหวังอยากได้แบบอื่นก็ไม่ได้ทำให้ฉันเป็นแบบนั้นฉันก็เลย คุณไม่เชื่อแน่เลยว่าฉันต้องใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเกี่ยวกับผมของฉันกว่ามันจะตั้งได้ขนาดนี้ ก็เหมือนที่คุณเห็นก็ไม่ได้ช่วยให้ผมของฉันหนาอยู่ดีเมื่อวานฉันต้องตัดผมตัดให้มันสั้นลงนิดหน่อยวันนี้ก็เลยดูผมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และ รู้ไหมเช้านี้ฉันเริ่มเอาเรื่องนี้มากวนใจอีกแล้ว ผมมันสั้นไปหน่อยได้บอกว่าแต่ผมก็ชอบนะแต่ฉันก็คิดว่าคุณรู้ไหม ฉันไม่สนหรอกฉันเสียเวลามาเยอะแล้วในชีวิตของฉัน กับการรู้สึกแย่กับเรื่องที่แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมาค่ะมีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้างไหมในวันนี้ ฉันต้องตัดสินใจเลิกที่จะหงุดหงิด คือมันจะมีประโยชน์อะไร คือผมมันก็โดนตัดไปแล้วจะมานั่งเสียใจก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ มันก็ขึ้นมาใหม่อยู่ดี อย่าให้มันมากวนใจคุณเลยแล้วฉันก็พยายามจะเป็นเหมือนผู้หญิงคนนั้น ฉันไปเรียนตัดเย็บ แล้วก็ลองตัดเสื้อผ้า ให้คนในครอบครัวดู ฉันตัดมีใครจำ Straight and Sew ได้บ้าง ค่ะคุณก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะฉันว่า เอาล่ะมันจะมีคลาสเรียน Straight and Sew และคุณสามารถซื้ออุปกรณ์มา มีเสียงคนบอกว่าใช่ฉันก็เลยซื้อจากเย็บผ้ามา แล้วก็เข้าเรียนคลาส Straight and Sew แล้วฉันก็ตัดกางเกงขาสั้นให้เดฟปรากฏว่ากระเป๋ากางเกงด้านในมันยาวกว่าขากางเกงซะอีก หลังจากเรียนจบฉันยอมยกทุกอย่างให้เลยถ้าเราขอกางเกงตัวนั้นกลับบ้านได้ และฉันก็ผ่านช่วงเวลานั้นมาฉันไม่ชอบจักเย็บผ้าเลยแต่ฉันกำลังพยายามจะเป็นผู้หญิงปกติทั่วไป อยากรู้จังเลยว่ามีใครที่นี่ตอนนี้คุณไม่ชอบสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่เลย แต่คุณก็ยังทำเพราะมันทำให้คุณรู้สึก เหมือนคนอื่นๆหรือสิ่งที่คิดว่าคุณควรเป็น เวลาที่มีคน พยายามค้นหาน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเขา การหาน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตของเราไม่ได้ยากขนาดนั้น คุณถนัดเรื่องอะไรคุณชอบเรื่องอะไรล่ะ พระเจ้าไม่ให้คุณทำเรื่องที่คุณไม่ชอบไปตลอดทั้งชีวิตหรอกค่ะ ฉันถนัดเรื่องการพูดฉันก็เลยมาเทศนา อาเมนไหม แล้วเราก็ทำสวน ฉันปลูกมะเขือเทศพร้อมกับเธอ เดฟบอกว่าเขาทำสวนแต่ฉันไม่ได้ทำสวน เราปลูกมะเขือเทศแล้วมันออกลูกดีมากพอใกล้ถึงช่วงเวลาที่ต้องเก็บมะเขือเทศเอามาทำเป็นมะเขือเทศกระป๋องแค่คืนเดียว ก็มีแมลงมาเจาะกินเช้าวันรุ่งขึ้นมะเขือเทศของฉันก็มีรูสีดำเบ้อเริ่มเลย แต่เพื่อนบ้านของฉันเธออยู่บ้านของเธออยู่ห่างจากผนังนี้กับที่ฉันยืนอยู่ ฉันรีบโทรไปหาเธอและบอกว่า มะเขือเทศของฉันโดนแมลงเจาะ เมื่อคืนมีแมลงมากินมะเขือเทศเป็นรูสีดำเบ้อเริ่มเลย เธอรีบวิ่งไปดูของเธอแล้วเธอก็โทรกลับมาบอกว่าของฉันยังอยู่ดีนะ ฉันโมโหมากเพราะฉันคิดว่าฉันมีฝ่ายวิญญาณที่เข้มแข็งกว่าเธอ ฉันอธิษฐานเผื่อมะเขือเทศของฉันด้วยซ้ำ ฉันว่าเธอไม่น่าจะอธิษฐานเผื่อมะเขือเทศของเธอแน่แต่ฉันขอพรให้มะเขือเทศขอการเจิมให้มะเขือเทศ <laughs> นึกออกไหม และ แมลงมันกินมะเขือเทศของฉันแต่มันไม่กินของเธอฉันก็เลยไปโวยวายกับพระเจ้าลูกไม่เข้าใจเลยพระองค์บอกว่าเราไม่ได้สั่งให้เจ้าปลูกมะเขือเทศฉะนั้นเราไม่มีหน้าที่ที่ปกป้องมะเขือเทศของเจ้า พระเจ้าบอกให้เธอปลูกมะเขือเทศพระองค์ปกป้องมะเขือเทศของเธอ แต่พระองค์ไม่ได้อยากให้ฉันปลูกมะเขือเทศพระองค์อยากให้ฉันทำสิ่งที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้และฉันต้อง ใช้เวลากับเรื่องที่กำลังทำอยู่ในตอนนี้ ฉันรู้แล้วว่าทำไมพระเจ้าให้ฉันมีเสียงที่ใหญ่ เพราะจะทำให้ผู้ชายยอมฟังฉันเทศเคยมีคนฟังฉันเทศตั้ง6 เดือนโดยที่ไม่รู้เลยว่าฉันเป็นผู้หญิง มีผู้ชายคนหนึ่งมาบอกฉันว่าผมฟังรายการวิทยุของคุณผมฟังอยู่ตั้ง6 เดือนกว่าจะรู้ว่าคุณเป็นผู้หญิง เขาบอกผมว่าพอถึงตอนนั้นมันก็สายไปแล้วคุณเปลี่ยนชีวิตของผมไปแล้ว ผมคงจะไม่เปลี่ยนใจแล้วถ้าคนเทศเป็นผู้หญิง รู้ไหมฉันว่ามันน่าจะยากกว่ามากสำหรับผู้ชายที่ต้องมาฟังเทศนาจากเสียงเล็กๆหวานๆนึกออกไหม ถ้าคุณเสียงหวานก็อย่าเพิ่งโกรธฉันเลยฉันแค่จะบอกว่า สิ่งที่พระเจ้าเรียกให้ฉันทำงานภารกิจแบบที่ฉันทำอยู่ รวมถึงของประทานในการสอนที่พระเจ้าประทานให้กับฉันมันคงจะไม่เข้าท่าเท่าไหร่ ถ้าฉันเป็นคนที่มีหน้าตา อ่อนโยนอ่อนหวานสุภาพคือฉันมีเวลาแค่40 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณมาเรามาเริ่มกันเลย ฉะนั้นฉันก็เลยเลิกอธิษฐานตอนเช้าวันละ4 ชั่วโมง ฉันเลิกตัดเสื้อให้คนในครอบครัวแล้วเลิกปลูกมะเขือเทศ ฉันเลิกพยายามทำตัวเป็นผู้หญิงทั่วไปและตัดสินใจว่าฉันจะเป็นคนที่เพียรที่สุดเท่าที่ตัวฉันเองจะเป็นได้ฉันจะทำอะไรก็ได้ที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆที่คุณจะไม่ใช้ชีวิต กับความรู้สึกผิด ว่าคุณเป็นคนยังไง คุณทำอะไรแบบไหนแล้วถ้าคุณไม่ได้ทำเหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน มัทธิวบทที่5ข้อ48เพราะฉะนั้นพวกท่านจงเป็นคนดีพร้อม ในฉบับขยายความทำให้ฉันเข้าใจได้มากขึ้นว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ในทางของพระเจ้าทางด้านจิตใจและอุปนิสัย ฉะนั้นการเป็นคนสมบูรณ์แบบ ในบริบทนี้หมายถึงการเติบโตขึ้น ให้คุณเติบโตขึ้นยิ่งคุณเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆคุณจะมีหัวใจที่ซื่อตรงต่อพระเจ้านิสัยของคุณอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบแต่คุณกำลังเติบโตขึ้น และพระเจ้าทรงรู้ไหมว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยคุณมากๆที่คุณมาที่นี่ในวันนี้ แค่เพราะคุณมาที่นี่ คุณตื่นขึ้นมาคุณแต่งตัวเพื่อพระเจ้าคุณมาที่นี่ เพื่อฟังพระวจนะ แต่ถ้ามารซาตานหาช่องทางที่จะตำหนิคุณได้ อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง มันทำแน่ พอคุณออกไปมันอาจจะบอกว่าคุณไม่เข้าใจในสิ่งที่จอยเทศหรอก ไม่เป็นไรค่ะอย่างน้อยคุณก็อยู่ที่นี่แล้ว ฉลองพัฒนาการของคุณ การเติบโตต้องอาศัยความจริง เอเฟซัสบทที่4ข้อ15บอกว่าแต่ให้เรายึดถือความจริงในทุกสิ่ง พูดความจริงรับมือกับความจริงใช้ชีวิตด้วยความจริงด้วยความรักเพื่อจะเจริญขึ้น ถ้าไม่มีความจริง เราก็ไม่เติบโตและมันไม่ใช่ความจริงของคนอื่นที่จะช่วยให้คุณเติบโตขึ้นแต่เป็นความจริงของคุณเองที่ทำให้คุณเติบโตขึ้นได้ ฉันว่าคงไม่มีเรื่องไหนที่ยากไปกว่า การยอมรับว่า ฉันมีปัญหา ฉันเป็นอย่างนั้นฉันเป็นอย่างนี้เป็นนู่นนี่นั่น เรามักจะหาข้อแก้ตัวให้กับตัวเองแล้วโทษว่าเป็นความผิดของคนอื่น1เปโตรบทที่2ข้อ2บอกว่าเช่นเดียวกับทารกแรกเกิดจงปรารถนา กระหายหาต้องการอย่างแรงกล้า น้ำนมฝ่ายวิญญาณที่ไร้สิ่งเจือปนซึ่งก็คือพระวจนะของพระเจ้า เพื่อโดยน้ำนมนั้นพวกท่านจะเติบโตขึ้น สู่ความรอดอย่างสมบูรณ์ ความรอดอย่างสมบูรณ์แปลว่าอะไร ในฟิลิปปีบทที่2ข้อ12ถึง13ได้พูดถึงเรื่องหนึ่งที่ฉันชอบมาก อาจารย์เปาโลบอกว่าฉะนั้นพวกที่รักของข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ท่านเชื่อฟังข้าพเจ้าชี้แนะอยู่เสมอไม่เฉพาะในเวลาที่ข้าพเจ้าอยู่ด้วยเท่านั้นแต่มากยิ่งกว่านั้นอีกในเวลาที่ข้าพเจ้าไม่อยู่ ฟังตรงนี้ค่ะท่านจงอุตส่าห์ ไม่ใช่ทำเพื่อเพราะว่าความรอดเป็นของขวัญ ท่านจงอุตส่าห์ ประพฤติปลูกฝังดำเนินการให้บรรลุเป้าหมายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ สมกับความรอดของท่านทั้งหลาย แล้วการได้รับความรอดครบสมบูรณ์แปลว่าอะไรมันหมายความว่าคุณฝึกตัวเองทำงานร่วมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อให้สิ่งที่พระเจ้าทำงานในตัวคุณสำเร็จ เห็นไหมเมื่อคุณบังเกิดใหม่ฝ่ายวิญญาณทุกอย่างจะถูกปรับแต่งให้สวยงาม คุณมีผลของพระวิญญาณทุกอย่างในตัวคุณแล้วความอดทนความสุภาพความรักคือทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีแต่มันจะต้องเข้าไปในจิตใจของคุณ ความคิดต้องถูกเปลี่ยนใหม่ อารมณ์จะควบคุมคุณไม่ได้อีกต่อไป ความต้องการของคุณจะเปลี่ยนไปเป็นความต้องการของพระเจ้า จนในที่สุดคนอื่นๆในโลกนี้ที่ต้องการพระเยซูก็จะได้เห็นพระองค์ผ่านทางชีวิตของคุณ แต่คุณต้องฝึกฝนคุณต้องฝึกฝนกระบวนการเหล่านี้ไปพร้อมกับพระวิญญาณบริสุทธิ์มีใครรู้สึกบ้างว่าพระเจ้ากำลังฝึกคุณในเรื่องบางเรื่องอยู่ พระองค์ทำอย่างนั้นจริงๆ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ ขอบคุณที่พระเจ้าทรงห่วงใยคุณที่ไม่ปล่อยให้คุณทำตัวอย่างนั้นไปเรื่อยๆฉันอธิษฐานว่าพระเจ้าโปรดอย่าทิ้งลูกไว้ ขอทรงสอนลูกอย่างที่พระองค์ต้องการเพราะลูกอยากเป็นเหมือนพระองค์ลูกไม่อยากถูกทิ้งเอาไว้คนเดียวและเป็นตัวปัญหาอยู่แบบนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพระวิญญาณแห่งความจริง ทรงนำเราสู่ ความจริงทุกอย่าง คุณรู้ไหมฉันรัก ความจริงที่ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงรักษาฉัน จากการถูกล่วงละเมิดตอนฉันเป็นเด็ก ฉันไม่มีเงินไปหาคนที่ให้คำปรึกษา การไปหาที่ปรึกษาเป็นเรื่องที่ไม่นิยมเท่าไหร่ในยุคนั้นตอนที่ฉันมีปัญหาฉันไม่ได้เห็นด้วยกับการไปหาที่ปรึกษาฉันคิดว่าพระเจ้าเองก็ใช้วิธีนั้นเป็นวิธีที่ดีมาก แต่บางครั้งเวลาที่คุณมีปัญหาแล้วคุณไปปรึกษาเพื่อน พวกเขาไม่ ได้เข้าใจจริงๆว่าตอนนั้นคุณเป็นยังไงแล้วเขาอาจจะ แนะนำให้คุณทำบางอย่างที่คุณยังไม่พร้อมที่จะทำจริงๆแต่พระวิญญาณจะรู้จริงๆว่า จะต้องจัดการกับคุณด้วยวิธีแบบไหน น่าจะเป็นเฮนรี่ฟอร์ดที่ มีคนคนหนึ่งที่โรงงานรถยนต์เจอปัญหาเกี่ยวกับอุปกรณ์บางอย่างและคนที่นั่นก็เลยโทรมาบอกให้เขาไปซ่อมเขาใช้เวลาซ่อมแค่5 นาทีแล้วหลังจากนั้นเขาก็ส่งบิลไปเก็บเงิน 10,000 เหรียญ ทำให้คนที่โรงงานโมโหคุณมาที่นี่แค่5 นาทีซ่อมแค่นิดๆหน่อยๆ แต่ส่งบิลมาเก็บเงินตั้ง 10,000 เหรียญเลยเหรอเขาตอบว่า 10,000 เหรียญไม่ใช่ค่าซ่อมแต่มันเป็นค่าที่จะรู้ว่าเขาต้องซ่อมตรงไหน เห็นไหมพระวิญญาณบริสุทธิ์รู้ว่าจะต้องซ่อมตรงไหน ตรงไหนที่ไม่ควรไปแตะ มีผู้หญิงคนหนึ่งมาปรึกษาฉันเธอเพิ่งจะรับเชื่อได้ไม่นาน น่าจะเมื่อ วันอาทิตย์ก่อนหน้านั่นเอง ในระหว่างที่คุยกัน ฉันก็ได้รู้ว่าเธออยู่กินกับแฟนหนุ่มของเธอ แล้วฉันก็คิดในใจระหว่างที่ฉันกำลังคุยกับเธอ ฉันจะบอกให้เธอออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้น แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกว่าไม่อย่าเพิ่งไปบอกกับเธอ เราจะบอกเธอเอง ตอนที่เธอพร้อม เห็นไหม ถ้าฉันบอกเธอตอนนั้นเลย เธอก็ยังไม่พร้อม แล้วอาจจะทำให้เธอกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆอีก และไม่ได้เดินหน้าต่อไป เราชอบที่จะแก้ไขคนอื่นแบบทันที ทั้งที่พวกเขายังไม่พร้อมจะถูกแก้ไข มีใครรู้จักคริสตินเคนบ้าง คือเราสองคนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมาก เธอเป็นเหมือนลูกสาวฝ่ายวิญญาณของฉัน มีอยู่วันหนึ่งเราสองคนไปช้อปปิ้งด้วยกัน จริงๆแล้วฉันคิดว่าน่าจะเป็นที่นี่นะ เราเข้าไปในร้านขายของแล้ว มีพนักงานผู้หญิงถามว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่ เราตอบไปว่าเรามาจัดประชุมเราเป็นคริสเตียน ฉันก็อยู่ฝ่ายวิญญาณนะ ฉันรู้ทันทีเลยว่าเวลาที่มีคนบอกว่าพวกเขาอยู่ฝ่ายวิญญาณ มันบอกอะไรได้หลายอย่างเลย และส่วนใหญ่มันจะมีความเพี้ยนๆนิดนึงติดอยู่ด้วย แล้ว ในระหว่างที่เรากำลังคุยกัน เธอก็เริ่มสบถคำหยาบออกมา เขาก็พูดออกมาว่า โอ้ตายแล้วขอโทษนะ แล้วเธอก็บอกว่าฉันว่าพระเจ้าน่าจะเข้าใจนะ อันที่จริงฉันว่าพระเจ้าก็สบถคำหยาบเหมือนกัน แล้วฉันก็เลยเอนตัวไปหน้าเคาน์เตอร์ คริสยืนอยู่ตรงนี้ แล้วฉันก็พูดว่า ฉันกำลังปกป้องพระเจ้า ฉันต้องปกป้องชื่อเสียงของพระเจ้า แล้วฉันก็บอกว่าพระเจ้าไม่สบถนะ แล้วคริสก็รีบแทรกตัวเข้ามาและบอกว่าแต่พระองค์ก็รักคนที่สบถนะ เห็นไหม เธอเป็นนักประกาศ ส่วนฉันเป็นครูสอนมากกว่า พระเจ้าบอกว่าเจ้าพยายามทำความสะอาดปลาทั้งที่ยังจับปลาไม่ได้เลยเห็นไหมหลายครั้งเราก็มักจะทำแบบนั้น เราอยากจะบอกกับทุกคนว่าเขาต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเอง ทั้งที่จริงๆแล้วเราต้องปล่อยให้เขาได้มีความสัมพันธ์ที่รักใคร่กับพระเยซูให้พวกเขาตกหลุมรักพระองค์ก่อน จากนั้นพระองค์จะบอกพวกเขาเองว่าพวกเขาต้องทำอะไรและต้องทำเมื่อไหร่ ฉะนั้นไม่ต้องพยายามทำอะไรก็ตามในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าคุณควรทำ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำและชี้ทางคุณ เพราะพระองค์จะสอนคุณในเวลาที่เหมาะสม พระองค์จะสอนเราว่า เราควรเป็นคนยังไง เป็นคนบริสุทธิ์ชอบธรรมได้รับการเจิม ได้รับการอภัยจริงๆ เป็นลูกชายและลูกสาวที่มีพลังจากพระเจ้าเบื้องบน พระเจ้าผู้ทรงรักเราด้วยความรักที่สมบูรณ์แบบ และคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร พระเจ้ารักคุณ พระองค์อยากให้คุณมีชีวิตที่สวยงามกับพระองค์ พระองค์ไม่อยากให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเองตลอดเวลา หรือเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มีใครพร้อมที่จะเป็นตัวของตัวเองไหม ที่จะไม่รู้สึกเสียใจที่ได้เป็นตัวของตัวเอง อาเมน